บ่คือกบอันนี้ มันเฮ็ดจั่งใดวะนี่
เออ นั่นล่ะ
ก็เหมิดแต่กบนั่นล่ะ <laughs> สิบ่คือกบแนวใด
ต้องเสียบแบต
ต้องเสียบแบตก่อน
แนมจั่งใดจั่งสิบ่เป็นกบ
เออ จ้า มาจ้าจริงจ้า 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 จ้าจริงจ้า มาจ้าจริงจ้า จ้าจริง
เรียกผู้ใดเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทัด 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 เอาแต่รับจริง รับจริง เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
เร็วๆ เร็วๆ ขาเขาเร็วๆ เร็วๆ มันฮ้อนเด้อ
ระบบระบายอากาศอยู่ไส
เออ เออ เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ใส่ละโด โดเอ้ย
โด โด โด
โด
โด โด โด
เอามานี่โด
อันนี้ต้องมี
โด โด ยังนี่โด
โด
ยังน่ะ
คุบกบทำไม
เร็วๆ กบ กบ กบใหญ่ พุ่น พุ่น โด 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 พุ่น พุ่น ยังน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
โด กบใหญ่โด
เอา เอา โด ถอย ถอย โดว่ากบใหญ่บ่สู้ เอากบน้อยดีกว่า โดว่า
เอาใส่กระเป๋า
โอ้ เพิ่นย่างไปทางพุ่นบัดนี้
มันจับบ่ได้
มันมีสิเป่าอากาศอยู่ทางใน
เสียบพาวเวอร์แบงค์ต้องหาอัน
ถอดแขนเข้าไปก่อนติล่ะจิ
ถุงใส่พาวเวอร์แบงค์
แล้วเราคือสิแนม
ถอดแขนเข้าไปก่อน
เอาหยังใส่กระเป๋า
พาวเวอร์แบงค์ครับ
ตีออก
มีถุงกางเกงบ่
กระเป๋ากางเกงอยู่ไส กระเป๋ากางเกงอยู่ไส
ใส่กระเป๋ากางเกง บ่เห็น
อยู่ทางใน มันอยู่ทางใน
ตาย เอาออกก่อนบ่
ไม่หน่อยโจ๊กข้างนอกเขาบ่พอเนาะ
ฮะ
โอ้ย ใส่ล่ะ
ไปโจ๊กข้างนอก
ไม่หน่อยโจ๊กข้างนอกเขาบ่พอเหรอ ต้องเอาเข้าไปยัดเข้าไปข้างใน
แม่น ไปหากระเป๋ากางเกงอยู่ไสล่ะประวัน ว้า มันต้องหูดซิปแล้วเอาใส่กระเป๋ากางเกงก่อน โอ้ย ฮ้อน
โอ้ย ได้ถอดออก โอ้ย เหี่ยวไป
เหี่ยวแตก
หัวเรอจนเหี่ยวแตกเลยเหรอ
เออ โอ้โหดวะ
มีสายสั่น
จะสั่งมาเองบ่นี่
ใช่ล่ะ เออ
เออ เออ
กบเริ่มไข่แล้ว
ฟ้องแล้ว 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 เอา เอา
มาจ้าจริงจ้า เราจ้าจริงจ้า เราจ้า
เฮ้ย มันต้องคล้องหัวพร้อม จังได๋ล่ะบัด
เออ ของแล้วก็ใส่ข้างนี่แหละ
ข้านบัดนี้ข้าน
ไปละเด้อ
กระโดด
กระโดด กระโดด
เย็นบ่ไปหน่อยข้างใน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นแต่เย็นเนาะข้างในไหม เอา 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 เอา
เฮ้ยอย่า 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 เฮ้ยอย่า
โอ้ยมันคือตัวใหญ่แท้
เป็นลม เต้ย
โอ้
เต้ยเตรียมรับตอนไม่หนอเป็นลม
มา
เก็บพัดลมมันนะ
โอ้โอ้ โอ้กบตัวนี้คือใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไหลสดมือแรง
เต้ยใส่ไรสด
แล้วพี่ชุดมีอีกนะชุดมีปิดอยู่ไหม
แม่นบ่
เอาเต้นสวยๆเต้นสวย
ชุดอื่นใส่ไว้ดอกชุดอื่นบ่มีพัดลม
ตาย
พุ่นพุ่นลงน้ำเลยบ่นี่
อืม
กบลงน้ำเลย
โดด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 ดู
ข่อยบ่เห็นทาง
คืออะไรวะนักสุดท้ายยางมันคือ
อยากไปได้มันทางเป็นตะบึง
บ่ไอ้สุดนี่นี่ดังมาจากคลิปเล่นสงกรานต์เด้ กำลังยืนอยู่เทิงรถนะ ไปดอกไปบายดากเพิ่นหันไปได้ตบเปี้ยหัวพระ <laughs> พระยืนอยู่หันพอดี หันไปได้บ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งแล้วตบเลย
หัวผ้าตายเลย
ตือหัวพระดังเปี้ยเลยว่าซั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ลงน้ำเด้อ
เอากบก็ต้องลงน้ำแล้วเนาะ
ลงน้ำเด้อ
กบลง
กบบ่ลงน้ำสิสมบูรณ์แบบ
เอากบ กบง้อยฟัง
มันตัวใหญ่โพดมันเป็นรุ่นบ่าวอีสานใส่
แม่นบ่
มันขามันยาว
ฝนจะตก กบจะร้องครั้บพี่น้อง
โอ
ถึงฝน
กบยางกบบาทนุ่งยิง
จะตก ถึงฟ้าจะร้องจะได้มาเห็นหน้าน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมยาดมด้วยเตรียมยาดมด้วย
อันนี้
แล้ว
นี่มันต้องเข้ากับเพลงอย่างเข้าเดือนหก
ใส่ไปหนาไปที่
ฝนก็ตกพรำพรำ
โดโดโดจัดการเลย
กบมันก็ร้องงำงำ อบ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 
แล้วไหนพวกเข้าใจว่าพี่ หญิง
ไปแล้วพี่น้อง นำหากบครับ
ไม่จบ ไม่จบ ไปไรเบ้ไปไรเบ้
ไปแล้ว
ก่อสร้างค่าจะงงนะ
ยังครับเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
อ่ะ
ลองอาบน้ำแป๊บนึง
ไปเต้นแล้วกบอันนี้กบเต้นแล้วเอาเงียบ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 แล้ว
ตาย เยี่ยมเลยนะ
เออ เอาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับเฮาสิถ่ายเบื้องหลังนะครับ
โอ้ยกบ อีหลาอาบน้ำแม่สู่ชีวิต
แม่แม่สูชีวิตขนาดเลย โอ้
ก็
เดี๋ยว
อีหลาจะออกมาเป็นลมพอดี
หายาดมให้เราเลย
ลูกอาบน้ำแล้ว
ก็ลูกอาบน้ำแล้วเป็นลมพอดี
แต่ว่าเรามีพัดลมเด้อข้างใน
มันเป็นพัดลมเป่าหรือเป็นไอ้ท้องมัน
พัดลมเป่า
เป่าให้เย็นน่ะบอก
ดูก็แล้วง่ายเลย
ให้เย็นให้ฟอง
โอ้ย
ถอดก่อนบอ
โอ้ย เมื่อย
ลมเด้อ ลมเด้อ
ลมเด้อ
โอ้ย เบิร์ด
เราปกติผ่าต้องใส่หัวก่อนได้เนาะ ผ่าต้องอยู่ข้างใน
อ๋อ มีพัดลมอยู่
เออ
มีพัดลมอยู่ ช่วงนี้มีพัดลมอยู่
โอ้ เสียงกบ
เอาโทรศัพท์แม่คือบ่เห็นโทร
นี่เลย
มีแบตบ่ มีแบตบ่
เพิ่นชาร์จแบตไว้อยู่มั้ง
บ่ เพิ่นบ่ได้ถ่าย บ่มีแบต
ชาร์จไว้อยู่เมื่อวาน 30 ถ่ายได้สองคลิปอยู่ดอก ครับ ฝนสิตกนะครับ ฟ้าฮ้องมื้อเช้ากบก็เลยออกนะครับ โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อครับ เฮาก็สิมีอีหยังมาให้เบิ่งแบบนี้แหละครับ ในกิจกรรมวันหยุดครอบครัวหรรษานะครับ ม่วนๆ กันไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เหี่ยวใส่ตูดแล้วเอาไปให้ผู้ใดใส่ต่อ